สวัสดีครับ จากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ วันนี้มาอยู่ลาดกระบัง ครับ เป็น ฮีโน่นะครับฮีโน่3สแลกนะครับผมฮีโน่3สแลก มีสาแหลก3เส้นนั่นเองครับ แล้วก็ตัวนี้ เห็นรอยเจียใหม่ๆครับ ก็คือบ่าเนี่ย บ่าแหวนมีแหวน ก็คือมีแหวนตัวเนี้ยตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันกัด กับตัวหน้าตุ๊กตานะครับ กัดเพราะอะไร เพราะว่ามันอาจจะแห้งจระบีไปนิดนึงหรือการสึกหรอนะครับ แต่นี่ก็ประมาณ4ปีแล้วเนาะ ที่ช่างทำไปให้นะครับ ล่าสุด4ปีแล้วเปลี่ยนแหนบไปนะครับแหนบหัก ครับ แล้วก็เปลี่ยนบูทไป2ข้างนะครับบูทก็ บางหมดแล้ว บางหมดแล้วนี่ หายหมดแล้วดีกว่า นี่ครับส่วนที่หายไปเนี่ย นี่คือหายไปนะครับเหลือแค่นี้ นะครับ ทั้งสองข้างนะครับพาวกี้ก็สึกค่อนข้างเยอะเดี๋ยวดูพาวกี้กันนะครับ เยอะทั้งสองข้างเลยครับ เยอะจนมีลูกคางนะครับ หมายถึงว่าตรงนี้มันกัดไม่โดนหรือกัดโดนน้อยนะครับ มาโดนตรงกลางไปเยอะ จระบีอัดไม่ถึงนะครับเพราะว่า ฝาพวกเนี้ย เวลาด้วยความที่มันเป็นสามแสลกนะครับล้อเนี่ยมันจะปิดด้านหน้านี้เลย ปิดไปเกือบหมดเลย ฝามันจะมีรูอัดจาบีอยู่แค่รูเดียวอยู่ตรงฝานะครับ ฉะนั้นถ้าไม่เห็นไม่ได้มองไม่ได้สังเกตก็จะไม่เห็นนะครับรูอัดจาระบีหรือบางทีมันจะบังเลย ล้อบังไม่เห็นนะครับ บางครั้งอัด นานแล้วไม่ได้อัดก็ทำให้มันอัดไม่เข้านะครับลูกหมาก เละมากนะครับ เขย่าได้ด้วยมือนะ เละค่อนข้างมากครับทีแรกก็เช็คด้วยเอามือตบก้านลูกหมากครับก้านลูกหมากสั่นไหวได้ชัดเจนทีเดียว ข้างนี้ก็เดี๋ยวปรับหน้าเพลาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวช่างมานั่งปรับหน้าเพลาอยู่ นะครับ ดูบูทฝั่งนี้จะดีกว่าฝั่งนู้นนิดนึงนะครับแต่ฝั่งนี้น็อตหัวเพลาขาดนะครับเอาออกได้แล้ว แหวนสึกเยอะ ซีลครับซีลกันจระบีหมดสภาพ ก็ตอนนี้เริ่มประกอบลูกหมากนะครับ ยกแหนบขึ้นได้แล้วนะครับข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็เตรียมจะยกขึ้นนะครับ วันนี้มาอยู่ลาดกระบังครับแถวแถว ลานอะไร ICD หรืออะไรสักอย่าง ICD 2 ICD 3อะไรครับ มาอยู่ในอู่ลูกค้านะครับนั่งยกตู้กัน ยกตู้อยู่ กำลังเคลียร์งานกันครับ ก็ตอนนี้เย็นแล้วครับประมาณ4 โมงแล้วครับ4 โมงกว่าเดี๋ยวช่างรีบทำงานต่อก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับมีปัญหาโทรสอบถาม หรือโทรปรึกษาได้ที่สกุลชัยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ